คำถามคือสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดอ่ะ มีตรงไหนบ้างที่ไม่จริงอ่ะ ตรงไหนที่ผมไปกล่าวหาล่ะ ตรงไหนที่ผมไปใส่ร้ายล่ะก็ไม่มี ถูกต้องไหม เมื่อกลางวันนี้ก็เห็นอยู่ผมก็อ่านว่าหมายเลขดำคือหมายเลขดำคดีอะไร คดีหมายเลขดำหมายเลขอะไรคดีหมายเลขแดงคดี หมายเลขอะไรคุณไปพบศาลคุณขอเลื่อน เมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ ก็ตามนั้นน่ะแล้วผมไปกล่าวหาคุณตรงไหนอ่ะผมไม่โจมตีคุณตรงไหนล่ะ แล้วผมก็บอกเลยว่า เขาก็คงจะนึกนะกูไม่น่าเข้ามาเลย หลายๆคนยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่ามีคดีนี้อยู่ที่ไหนได้เข้ามาทีเดียวรู้กันหมดเลยทีนี้ เข้ามาทีเดียวคนรู้กันหมดเลยทีนี้ว่ามีคดีนี้อยู่ ว่าโดนคดีนี้อยู่ จะโดนเคสรายงานข่มเหงรังแกไหมคะ ไม่น่าจะโดนนะ ไม่น่าจะโดนนะ เพราะเราไม่ได้ไปข่มเหงไม่ได้ไปรังแกเนี่ย เราโต้เถียง แล้วเราก็ไม่ได้ด่าด้วย อ๋อจริงเพิ่งรู้ ใช่เข้ามาเอง นั่นแหละผมว่าคดีเนี้ยคดีวันที่21อ่ะ <coughs> นะคดีวันที่21เมษายนที่ว่าจะถึงเนี่ยผมว่าหลายๆคนไม่รู้ไง ใช่เราไม่ได้พูดหยาบด้วย มาหาว่าเราไร้สาระ เราก็ถามกลับง่ายๆว่าเขาบอกว่าอ่ะถ้าคุณบอกว่าผมไร้สาระอ่ะคุณเข้ามาดูแสดงว่าคุณไร้สาระกว่าดิ ผมก็ถามแค่นี้ถูกต้องไหมก็เขามาบอกว่าช่องผมอะไร้สาระแล้วเขาบอกว่าที่เขาต้องมาบอกเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเขาจะได้กำจัดขยะนะเพื่อเอาบุญ ผมก็ถามเขาว่าแล้วคุณมีบุญตรงไหนอะ และขยะน่ะก็น่าจะเป็นคุณมากกว่ามั้งที่เป็นขยะเพราะมีแต่คนรังเกียจ ด้อยค่าคนในห้องนี้ด้วยก็ใช่ไงคำถามคือ ใครกันแน่ที่น่ารังเกียจถูกต้องไหม คนดังขยะเปียกว่าเราคือขยะ ถูกป่ะว่าเราก็ว่าตอบไง เราเป็นขยะ ที่รีไซเคิลได้ แต่เขาเป็นขยะเปียกที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เราแคปไว้นะ แคปไว้ใช่ไหมส่งมาให้หน่อยส่งมาให้หน่อย รอยสักที่มือสมัยวัยรุ่นคงแซบจี๊ด อ๋ออันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่จิตใจย่ำแย่ที่สุด ย่ำแย่ที่สุด แล้วเดินไปงานวัด เดินไปงานวัดเนี่ย แล้วไปเจอช่างสักที่งานวัดเนี่ยก็บอกให้เขาสักให้หน่อย เขาก็ถามว่าจะสักรูปอะไรผมก็ไม่รู้หรอกว่ารูปอะไรผมเห็นผมก็ชี้ แล้วเขาก็สักให้ มันก็แค่สักเป็นแบบเหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจผมว่าครั้งหนึ่ง เราเคยท้อใจสุดๆ เพราะฉะนั้นณวันนี้เมื่อเราเจอปัญหาอะไรเราก็จะย้อนนึกไปถึงวันนั้นอะ วันที่เราเจอมาหนักๆอะนะเราเจออะไรก็แล้วแต่เรานึกถึงตอนนั้นเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยชิล อุ๊ยสบายอุ๊ยกระจอกอุ๊ยเรื่องเล็กประมาณเนี้ย นี่คือความหมายของรอยสักผมมีแค่นี้ นะครับรอยสักผมมีประมาณนี้ยุค 90 ค่ะใช่ประมาณนั้นเที่ยวงานวัดเห็นไหมเขาจะมีสักที่เป็นเข็มอะเป็นไม้ยาวๆอะ แล้วผมก็ไม่รู้หรอกความหมายของรูปมันคืออะไร ผมเจอผมก็ชี้ เอารูปเนี้ย เป็นแค่อุทาหรณ์เตือนใจแค่นั้นเอง อันนี้จุดยืนของผม นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเจอปัญหาอะไรทุกข์ใจอะไรมาอะไรก็แล้วแต่ผมก็มองรอยสักผมบอกชิว ผ่านมาแล้วแค่นี้เอง แล้วสิ่งที่เจอตอนนี้มีแล้วจะผ่านไม่ได้ ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะทำให้เราผ่านไม่ได้แค่นั้นแหละ นั่นคือความหมาย แต่ถามว่าจี๊ดเปล่าไม่จี๊ดแต่เป็นคนที่ไม่ยอมคนเท่านั้นเอง เราก็ยุคข้าวศูนย์ของแท้ <coughs> ใช่ครับเป็นรอยสักที่นะ คนเราต้องมีอะไรติดตัวไว้เตือนใจนะครับ ยามถอยหลังเรามาเห็นเครื่องเตือนใจก็จะเดินหน้าต่อใช่เห็นเขาเพิ่งไปออกรายการอะไรเนี่ยแหละ บอกเขาไม่ค่อยสนใจใครจะว่าอะไรเขาเขาเฉยคำถามคือ ถ้าเขาบอกว่าใครจะว่าอะไรเขาแล้วเขาไม่สนใจเขาเฉยเนี่ย เขาจะไม่วิ่งไปช่องนั้นทีวิ่งไปช่องนี้ทีวิ่งไปดูช่องนู้นทีดุ้งวิ่งไปดูช่องนี้ทีหรอกถ้าเขาไม่สนใจอ่ะ จริงไหมใครจะว่าอะไรเขาเขาไม่สนใจอ่ะแล้วเขาจะวิ่งไปช่องนู้นทีไปวิ่งไปช่องนี้ทีวิ่งไปตรงนั้นทีวิ่งไปตรงนี้ทีเพื่ออะไร เพื่อไปฟังเขานะ นั่นคือไม่สนใจเหรอครับ คนไม่สนใจเนี่ย คนไม่สนใจคือคนเขาจะพูดอะไรคือเรื่องของเขาอะไรกูก็ไม่สนใจกูก็อยู่ของกูเฮฮากูสนุกสนานของกูนั่นแหละคือคนไม่สนใจแต่ไอ้คนแบบนี้ คืออะไรครับ วันๆน่ะ อยู่ไม่สงบหรือเปล่าต้องเข้าไปดูว่าห้องนี้เขาจะพูดถึงเรายังไงเข้าไปดูว่าห้องนี้เขาจะพูดถึงเรายังไงเอาเข้าไปดูห้องนี้จะพูดถึงเรายังไงเข้าไปดูมาบ้างทนไม่ได้เว้ย ต้องออกมาโพสต์ต้องออกมาเม้นต้องออกมานี่ คำถามคือ อันนี้แหละครับคือคนไม่สนใจ เหมือนเขาร้อนตัวยังไงไม่รู้ใช่ปากบอกไม่สนใจแต่สวนฉ่ำก็ใช่ไงครับ ไม่สนใจแต่สวนฉ่ำไม่สนใจแต่ตามไปห้องนู้นไปเม้นห้องนู้นไปเม้นห้องนี้ไปฟังห้องนั้นไปฟังห้องนี้นะเอาพวกตัวเองไปสร้างอวตารไปฟังช่องนู้นไปฟังช่องนี้ เห็นปะ แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสนใจ นะเขาเรียกว่าหมกมุ่น หมกมุ่นว่าไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเราไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเราไอคนนั้นจะพูดอะไรถึงเราไอคนนี้จะพูดอะไรถึงเรา นะครับ แบบมาเก็บรายละเอียดหมดทุกที่ฮะก็นั่นแหละครับ แล้วบอกไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจตะขู่ฟ้องเขาเงี้ยนะครับใช่ขั้นบ้าเลยแหละ และผมก็บอกเลยนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับว่า ถ้าเขาไม่สนใจนะครับ เขาจะไม่ร้อนรนขนาดนี้หรอกครับคำถามคือ อย่างกับผมเองเนี่ยที่พูดเนี่ย เกี่ยวกับคนบนเรือเหรอ ผมพูดเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมบิดเบือนตรงไหนบ้างมีอะไรที่เป็นพิรุธเป็นข้อสังเกตบ้าง ไม่ได้เกี่ยวกับคนบนเรือเลยแล้วเขาร้อนทำไมอ่ะ เขาเดือดร้อนทำไมอ่ะ มาถึงพิมพ์ว่าไง รอให้โดนสักคดีหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาพูด ยังไม่เห็นโดนสักคดีหนึ่งมาเพ้อเจ้อ ผมก็จัดให้ดีครับ ผมก็จัดให้สิครับ ก็มาบอกเองอ่ะ จริงไหม เนี่ย เขามาเม้นว่าอะไร รอให้ โดนก่อนนะ ค่อยมาพูดจ้ะ นะครับ พูดเพ้อเจ้อนะครับ พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยโดนสักเรื่องไหมละจ๊ะพูดแบบชิวๆจ้า คำถามคือ โดนสักเรื่องไหมเขาพูดถึงเจ้าหน้าที่แล้วตัวเองมาบอกโดนสักเรื่องไหมก็เลยถามไปตรงๆเลย นะว่า ไอ้คดีที่ หมายเลขดำที่นะครับออ่าง1163/2556คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง623/2567นี่ไม่ได้โดนคดีใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า อ๋อโดน แต่ได้ประกันตัวเท่ากับไม่โดนฮะ เขาบอกว่ายังไงเขาก็ได้ประกันตัวเท่ากับไม่โดนฮะ อ้าวเหรอ กูก็เพิ่งรู้ว่ากฎหมายแบบนี้ก็มีด้วย เขาพูดแบบเขาเหนือต้องแน่ใครทำอะไรเขาไม่ได้ประมาณนั้น เขาพูดเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐฮ่าฮ่า เสียงเบาเป็นช่วงๆครับ สุดยอดหลักฐาน ที่นายสพิมพ์ ไม่ฟังจ้ามีแต่เรื่อง นะ มีแต่คนมาฟังมีแต่หนูอยากมุดโทรศัพท์ ลุงแซมมั่นมากแล้วเป็นไงอ่ะ พอตอบไม่ได้พออะไรไม่ได้ พอแถไม่ได้อะไรไม่ได้อุ้ยช่องนี้ไร้สาระไปดีกว่าเอ้าแล้วใครใช้มึงเข้ามาฟังอ่ะ กูก็ไม่ได้เชิญมึงนะ มึงเข้ามาเองนะแล้วมึงบอกว่าช่องกูไร้สาระเอาจะไร้สาระแล้วมึงเข้ามาฟังเองอ่ะแสดงมึงไร้สาระกว่า จริงป่ะ คือแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พูด เราพูดให้คนที่เป็น FC ฟัง เป็นพ่อเป็นแม่มันจะ มาตัดสิน คนลุมฉ่ำ แล้วคำถามคือ ผมก็ต้องบอกก่อนนะ ว่า FC ช่องนี้ ก็จัดแบบฉ่ำจริงๆฮะ เขาเรียกอะไรคนดำเนินรายการก็จัดฉ่ำ ส่วน FC ก็จัดฉ่ำด้วย มันบอกพวกเราขยะนะ FC ก็จัดฉ่ำด้วย ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ หนูก็พิมพ์6บรรทัด3วิ ก็จัดกันฉ่ำเหมือนกัน มาสี่ไม่ยอมมันก็คงจะคิดว่ากูไม่น่าหลงเข้ามาเลย กูไม่น่าหลงเข้ามาเลย ทำกันเป็นทีมช่องมันหาทาง แคปไว้อยู่ค่ะ อย่างมันแวะมาโดนด่าใช่ กราบซ้ายเรือ <laughs> มาเลย เล่นกับใครไม่เล่นเนาะ มาเล่นกับคนที่อยู่มาเล่นกับคนที่อยู่กับข้อมูลจริง หลักฐานจริง <laughs> คือพวกเราอะไม่ได้กลัวอยู่แล้วไงเหตุผลเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกว่าเราพูดกันด้วยหลักฐานเราพูดถึงด้วยข้อมูลถูกป่ะเราไม่ได้กล่าวหาเราไม่ได้โจมตีก็ในเมื่อเขาบอกว่าเขายังไม่โดนสักคดีหนึ่งเราก็ถามเขาว่าอ่ะแล้วอันนี้ไม่โดนเหรอ มันก็โดนเห็นเห็นน่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีเข้ามาให้เขาด่าโอ้ยฉลาดนะเหลือกก็นั่นแหละครับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่สนใจใครจะพูดยังไงใครจะเรียกเขายังไงเขาจะอะไรเขาก็ไม่สนใจ อันนี้คือไม่สนใจนะครับถ้าคุณไม่สนใจอ่ะคุณก็ต้องอยู่ช่องของคุณคุณก็ต้องอยู่กับเพื่อนของคุณคุณก็สนุกสนานฮาเฮใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาเราก็พูดแต่เรื่องของเราสนุกสนานฮาเฮกันไป แต่คำถามคือ วันนี้มึงไปฟังช่องนู้นทีไปฟังช่องนี้ทีไปฟังช่องนั้นทีไปฟังช่องนู้นทีแล้วมึงก็เก็บเอามาเมาส์กับเพื่อนมึง ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สิ่งที่มึงพูดทั้งหมดอ่ะ คือ มึงไปสารแหนไปฟังเขามาทั่วแล้วเดือดร้อน ใช่หรือเปล่า อะมึงพยายามไปสารแหนแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องว่าเขาพูดอะไรถึงมึงมั่งแล้วมึงก็เอามาพูดกับพวกมึงเพราะอะไรครับมึงเป็นพวกเดียวกันไม่มีใครโต้เถียงมึง